แค่เรานำไปจุ่ม คีมก็กลับมาใช้งานได้อีกครั้ง สวัสดีครับทุกท่านเลขที่ช่องวิถีไทย p.channel นะครับในวันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับมีแนวทางดีๆในการแก้ปัญหาถ้าที่บ้านของเรานะครับมีคีมเหล็กอันเก่าแบบนี้เกิดเป็นสนิมอ้าไม่ออก เกิดจากสาเหตุอะไรครับเกิดจากสาเหตุสนิมเกาะและกินตรงนี้ครับตรงที่เป็นตัวหมุนแบบนี้เห็นไหมครับ นี่ครับ และเราจะแก้ปัญหาอย่างไรนะครับเราจะได้ไม่ต้องซื้อคีมอันใหม่มาใช้เพราะว่าคีมอันใหม่หนึ่งอันถ้าเป็นอันใหญ่ๆแบบนี้นะครับราคาแพงอยู่นะครับร้อยกว่าบาทเพราะฉะนั้นนะครับเราจะแก้ปัญหาเราจะได้ไม่ต้องซื้อคีมอันใหม่มาใช้นะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการแก้ปัญหาคีมเหล็กเป็นสนิมอ้าไม่ออกง่ายๆวิธีนี้เราทำได้ด้วยตัวเองครับ จะใช้ไฟนะครับ ลนไปตรงรอยต่อ ซึ่งเป็นตัวหมุนนะครับถ้าใครไม่มีไฟลนนะครับเราก็นำไปย่างในเตาไฟหรือนำไปเผาก็ได้ครับ เห็นไหมครับน้ำมันที่ผมชโลมลงไปเห็นไหมครับเนี่ยขึ้นมาเลยครับยังแก้ปัญหานะครับคีมที่เป็นสนิมอ้าไม่ออกเลยเห็นไหมครับนี่แก้ปัญหาไม่ได้นะครับ เราจึงใช้ไฟลน เราจะต้องลนให้แดงเลยนะครับหรือว่าร้อนเลยนะครับ ร้อนมากๆเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับเห็นน้ำมันไหมครับที่ผมชโลมไว้ขึ้นมาด้านบนเลย นี่ครับคีมที่เป็นสนิมนะครับส่วนมากจะเป็นสนิมตรงรอยต่อตรงนี้นะครับหรือว่าตัวหมุน เราควรเผาหรือว่านำไป ย่างที่เตาไฟให้ร้อนที่สุดนะครับจะดีที่สุดนะครับ เมื่อร้อนแล้วนะครับเรานำไปจุ่มเลยครับ นี่ครับจุ่มลงไปในน้ำมันเครื่องเก่านะครับ ถ้าใครไม่มีน้ำมันเครื่องเก่าก็ใช้เป็นน้ำก็ได้นะครับเป็นน้ำธรรมดานะครับ เสร็จแล้วนะครับ เรานำมาเช็ดก่อนนะครับ เดี๋ยววิธีสุดท้ายนะครับผมจะพามาดูนะครับ และวิธีนี้นะครับถ้าท่านใดมีข้อสงสัยไม่เข้าใจอย่างไรนะครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้เลยครับเสร็จแล้วนะครับเรานำค้อนนะครับมาทุบตรงรอยต่อหรือว่าตัวหมุนนะครับ และนำไปจุ่มในน้ำมันเครื่องเก่านะครับอีกรอบ แล้วลองโยกดูครับเห็นไหมครับออกแล้ว นี่ครับง่ายมากนะครับ วิธีการกำจัดสนิมนะครับตรงรอยต่อคีมนะครับที่เป็นเหล็กทุกชนิดนะครับ และคลิปนี้นะครับถ้ามีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีเลยครับดูสิครับคีมอันเก่านะครับ ถ้าเป็นสนิมเราอย่าไปทิ้งแก้ปัญหาอย่างที่ผมทำให้ดูนะครับง่ายๆไม่ต้องซื้อใหม่ให้เปลืองเงินด้วยครับ ใช้ต่อได้อีกยาวนาน